พระไตรปิฎกสยามรัฐเล่มที่20หน้าที่412ข้อที่563กุสินารสูตรว่าด้วยบิณฑบาตที่มีผลมาก สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับณราวป่าชื่อ พระลิหารณะใกล้พระนครกุสินารา ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เข้าไปอาศัยบ้านหรือตำบลแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ คฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีเข้าไปหาภิกษุนั้น นิมนต์รับอาหารเช้า ภิกษุผู้จำนงอยู่ รับนิมนต์ เมื่อล่วงราตรีนั้น เวลาเช้าเธอครองสบงแล้วถือบาตรจีวรไปเรือนของคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีนั้น ถึงแล้วนั่งณอาสนะที่เขาจัดไว้ คฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีอังคาเธอด้วยขาธนียะ โภชนียาหารอันประณีตด้วยมือของตนจนอิ่มหนำพอเพียง เธอนึกชมว่าดีจริงคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีผู้นี้ เลี้ยงเราด้วยขาธนียะโภชนียาหารอันประณีตด้วยมือของตน จนอิ่มหนำพอเพียง นึกหวังต่อไปว่า โอหนอคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีนี้ แม้ต่อไป พึงเลี้ยงเราด้วยขาธนียะโภชนียาหารอันประณีตอย่างนี้ด้วยมือของตน จนอิ่มหนำพอเพียงเถิด เธอติดใจ หลงไหลหมกมุ่นไม่เห็นส่วนที่เป็นโทษไม่มีปัญญาสลัดออกฉันบิณฑบาตนั้น เธอตรึกกามวิตกบ้าง ตรึกพยาบาทวิตกบ้าง ตรึกวิหิงสาวิตกบ้างณอาสนะที่นั่งฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย ทานที่ให้แก่ภิกษุชนิดนี้ เราหากล่าวว่ามีผลมากไม่ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะว่าภิกษุเป็นผู้มัวเมาอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้เข้าไปอาศัยหมู่บ้าน หรือตำบลแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ คฤหบดี หรือบุตรคฤหบดีเข้าไปหาภิกษุนั้น นิมนต์รับอาหารเช้า ภิกษุผู้จำนงอยู่ รับนิมนต์ เมื่อร่วงราตรีนั้น เวลาเช้า เธอครองสบงแล้วถือบาตรจีวรไปเรือนของคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีนั้น ถึงแล้วนั่งณอาสนะที่เขาจัดไว้ คฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีนั้นอังคาดเธอด้วยขาทนียะโภชนียาหารอันปราณีตด้วยมือของตนจนอิ่มหนำพอเพียง เธอไม่นึกชมว่า ดีจริง คฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีผู้นี้เลี้ยงเราด้วยขาทนียะโภชนียาหารอันปราณีตอย่างนี้ด้วยมือของตนจนอิ่มหนำพอเพียงไม่นึกหวังต่อไปว่า โอหนอคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีผู้นี้ แม้ต่อไปพึงเลี้ยงเราด้วยขาทนียะโภชนียาหารอันปราณีตอย่างนี้ด้วยมือของตนจนอิ่มหนำพอเพียงเธอ เธอไม่ติดใจไม่หลงไหลไม่หมกมุ่น เห็นส่วนที่เป็นโทษมีปัญญาสลัดออกได้ฉันบิณฑบาตนั้น เธอตรึกเนคขมะวิตกบ้างอพยาปาทะวิตกบ้างอวิหิงสาวิตกบ้างณอาสนะที่นั่งฉันนั้น ภิกษุทั้งหลายทานที่ให้แก่ภิกษุเช่นนี้ เรากล่าวว่ามีผลมาก ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะว่าภิกษุเป็นผู้ไม่มัวเมาอยู่